วันนี้ก็มายกโคกให้ ทุเรียนนะคะนี่ ทุเรียนตัวนี้3 ปีกว่า ปีนี้เรายกให้2 รอบแล้วนะคะนี่ ทุเรียนชอบน้ำแต่ไม่ชอบ แฉะนะคะ เราก็เลยได้ทำการยกโคกให้เขา เพื่อน้ำจะได้ถ่ายเท ซึมลงด้านล่างนี่นะคะนี่ น้ำจะได้ซึมลงด้านล่าง ทุเรียน ของเราก็ จะเจริญเติบโต สวยงามค่ะ น้ำดีดินดีนะคะ อันนี้เป็นเขตภาคอีสานนะคะนี่ น้ำดีดินดี ก็จะปลูกผสมผสาน จะมีกล้วย อันนี้กล้วยหอมทอง จะเป็นสวนผสมผสานอีกสวนหนึ่งนะคะนี่ นี่กล้วยหอมทอง นี่หน่อของเขาก็เยอะเลยค่ะ เอาไปขยายพันธุ์ได้อีกเยอะเลย ก็ผสมผสานหลายๆอย่างนะคะในสวน มะนาวเราก็มีนะคะนี่ ต้นเล็กๆแต่ลูกก็ดกมากเลย มีอยู่2 ต้น อันนู้นก็เป็นมะละกอ มะม่วงนี่ก็เพิ่งเอามาปลูกนะคะนี่ อันนี้ก็เป็นบ่อพักน้ำของเรานะคะนี่บ่อพักน้ำ น้ำใสนะคะ น้ำออกดีค่ะน้ำตรงนี้เราจะสูบน้ำออกมาจากบ่อแล้วมาพักน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าทุเรียนเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากค่ะ น้ำนี่ก็ต้องเอามาพักไว้ก่อน ก่อนที่จะสูบไปรดทุเรียนก็ต้องมาพักไว้ก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นเงาะนะคะนี่ เงาะต้นเล็กๆแต่ก็ดก นี่เขาก็ออกดอก สวนผสมผสานของแท้เลยค่ะ ปลูกหลายๆอย่าง เงาะจะปลูกไว้2 ต้นนะคะนี่ อันนี้ก็ละกอ มะละกอตำส้มตำ ลูกสวยๆเลย กล้วยหอมทองก็ตกเครือแล้วนะคะนี่ ตกเครือ นี่อยู่ข้างๆกับเงาะเลยค่ะนี่ สวนผสมผสาน อยู่อย่างพอเพียงนะคะนี่ ไม่ต้องซื้อ ปลูกกินเองจ้า ชอบอะไรก็ปลูกกินเลยจ้า